ได้เบอร์แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็เป็นเบอร์ที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นสิริมงคลสื่อสารง่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยทำให้เราสามารถจะสื่อสารกับ พี่น้องประชาชนได้ง่ายนะครับ ก็เป็นเลขที่จำง่ายนะครับ
แล้วเวลาหาเสียงเราจะใช้มือสัญลักษณ์กันแบบไหนครับ
ตอนนี้ในเบื้องต้นนะครับเชิญเชิญท่านหัวหน้า
เป็นอย่างนี้ครับ
ขอยกพร้อมกันทีนึง
นี่นะฮะ
เป็นเป็นเบอร์ที่ดีครับแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเอ่อตอนนั้นพรรคไทยรักไทยเราเคยจับได้เบอร์เก้ามาแล้วตอนสมัยท่านนายกทักษิณเราได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงครับ
แล้วครั้งนี้ครับคิดว่าจะแลนด์สไลด์เหมือนครั้งนั้นไหมครับ
เชิญท่านสุริยะ
ก็ ยิ่งได้กำลังใจใหญ่ครับที่ว่าได้สองร้อยนี่ก็คง ยืนยันแน่นอนว่าได้สองร้อยครับ
ครับ
แต่ไม่มากกว่านั้นเดี๋ยวจะไม่มีเพื่อน
ครับก็ก็สำหรับเลขเลขเก้าเนี่ยก็สามารถสื่อสารได้ง่ายนะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยปีหน้าเนี่ยเราต้องพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ เรื่องของความขัดแย้งต่างๆเนี่ยเราต้องก้าวผ่านนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ นโยบายของเราเนี่ยมีมากกว่าเก้าข้อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็จะพยายามสื่อสารให้สอดคล้องกับตรงนี้ก็จะได้จำง่ายครับ
แผนการหาเสียงสำหรับแคนดิเดตจะมีการไปด้วยกันทั้งคณะหรือว่าจะแบ่งสายอะไรยังไงคะสำหรับแผนการหาเสียงหลังจากที่ได้เบอร์หมายเลขเรียบร้อยแล้ว
ทางพรรคได้มีการกำหนด เวทีหลักไว้เรียบร้อยนะครับ ทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะมีเวทีขนาดกลางกับในเรื่องของเวทีดีเบตต่างๆซึ่ง เวทีใหญ่เนี่ยทางดีเบตทางแคนดิเดตทั้งสามท่านจะไปร่วมกันทั้งหมดเป็นทีมใหญ่นะครับแต่เวทีขนาดกลางและเวทีดีเบตเนี่ยก็อาจจะกระจายตัวกันออกไปเป็นบางครั้งคราวนะครับซึ่ง เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีค่ามากที่สุดโดยการไปพบปะกับพี่น้องประชาชนทำความเข้าใจในเรื่องของนโยบายและก็แนวความคิดของพวกเรานะครับเชื่อว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีฝากพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้าครับ
อย่างล่าสุดเห็นมีผลสำรวจของนิด้าโพลออกมาค่ะในพื้นที่นครราชสีมาตอนนี้คะแนนที่ไม่เลือกนี่เป็นอันดับหนึ่งถือว่าคะแนนที่สูงมากรองอันดับสองเป็นภูมิใจไทยส่วนเพื่อไทยมันตกลำดับลงไปเพื่อไทยตอนนี้ก่อนหน้านี้เพื่อไทยเคยได้สสถึงสิบสองเขตตอนนี้เห็นโพลกับการทำพื้นที่ของเรา มันทำให้กระทบความรู้สึกหรือว่ายังไงบ้างไหมคะ
คือดูจากคะแนนนิยมของตัวพรรคเพื่อไทยสูงที่สุดนะครับยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าจำไม่ผิดนะครับหมายความว่า ในในเรื่องของการเลือกพรรคเนี่ยเขายังมองว่าเพื่อไทยเป็นตัวเลือกนะครับอย่างที่สองคือคะแนนซึ่งไม่ตัดสินใจจะเลือกผู้ใดยังสูงมากนะครับก็แปลว่ายังเป็นโอกาสสำหรับทุกพรรคการเมืองรวมถึงเพื่อไทยด้วยนะครับอย่างที่สามคือในเรื่องของตัวบุคลากรที่เป็นแคนดิเดตเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าคุณเชนเพิ่งจะเปิดตัวมาเมื่อวันที่สิบหกนี่เองนะครับเพิ่งไม่กี่วันการทำโพลบางครั้งเนี่ยมันก็มีการเหลื่อมเวลานะครับแต่ว่าก็ขึ้นมาในระดับที่น่าพอใจอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับถ้ารวมผมด้วยถ้ารวมท่านสุริยะด้วยในของเพื่อไทยก็ไม่ไม่ไม่แพ้เขาหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น เป็นสิ่งซึ่งพรรคเพื่อไทยรับนะครับใน ในผลที่เกิดขึ้นนะครับจากโพลที่ออกมานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเป็นกำลังใจและเป็นตัวแรงขับเคลื่อนให้พวกเราเนี่ยทำงานให้หนักขึ้นนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะจังหวัดนครราชสีมาแต่ทั่วประเทศครับ
สิบสองสาขาที่มั่น
ท่าน ท่านเลขาธิการพรรคนะครับไปเปิดตัวผู้สมัครสสที่โคราชมาเมื่อวาน เมื่อวานนี้นะครับประกาศแล้วว่าเราจะยกจังหวัดครับ
ก่อนจับหมายเลขค่ะเห็นมีการคุยกันกับท่านท่านนายกกับภูมิใจไทยมีประเด็นมีอะไรคุยกันบ้างคะเห็น
อ๋อทักทายกันโดยปกติครับคนรู้จักกันครับ
ครับแล้วก็มีมีส่วนหนึ่งก็คือเราเราชื่นชมในเรื่องเกี่ยวกับ สันติสุขแล้วก็ตอนนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการที่พี่น้องประชาชนนะครับตรงชายแดนจะได้สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติตรงนี้ก็จะมีส่วนที่เราก็พยายามที่จะช่วยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้กำลังใจกันครับ
ไม่ได้มีพูดถึงเรื่อง รวม
รวมพรรค
จับขั้วหลัง
รวมพรรครวมรัฐบาลนะ
รวมรวมรวมจับมือ
จับมือกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการให้กำลังใจกันครับในเรื่องนี้สำหรับในเรื่องจับมือก็ได้ได้พูดไปตั้งแต่เมื่อเช้านะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องถามพี่น้องประชาชนแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครสามารถที่จะทำนโยบายไปในแนวทางเดียวกับเราได้นะครับตรงนี้ก็ยังยินดีที่จะร่วมกับแต่ละคนนะครับ
ขอบคุณครับ